สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มถูกใจหรือว่าเพิ่มยอดไลค์ของ Instagram นั่นเองนะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะ อันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะผม เพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานนั้นได้เลยนะผมเขียวๆตรงนี้เลยนะคลิกเข้าไปนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอนะผมเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้หลากหลายแพลตฟอร์มเพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของ Instagram นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะครับก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่เพิ่มถูกใจ Instagram นี่เลยนะ บริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะ ลิงก์นะผมไป copy ลิงก์ Instagram ที่เพื่อนอยากจะเพิ่มถูกใจเพิ่มถูกเพิ่มไลค์ได้เลยนะผมเป็นลิงก์นี้นะผม แล้วก็มาวางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับตอนนี้ยอดไลค์ของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยอ่าสี่หัวใจนะผมสี่ไลค์เนาะ กดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์ของเรากำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม อ่าตั้งแต่ อ่านี่ล่าสุดเลยนะผมที่ เครื่องหมายกระพริบอย่างนี้นะเป็นออเดอร์ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับด้านล่างนะผมเป็นสถานะผมก็รอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะผมว่าเสร็จเรียบร้อยนะผม อันในส่วนของเมนูเติมเงินนะครับ จะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะผม ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือนะครับสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมก็พิมพ์รายละเอียดไปแล้วก็กดส่งตั๋วได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆจะแอดไลน์ตรงนี้เลยก็ได้นะขวาบนก็ได้นะผมที่เป็นปุ่มไอคอนไลน์ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปนะ อาจจะเป็น คิว อาร์ Code นะผมให้เพื่อนๆสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ต่อไปในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม เพื่อนๆสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผม ไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะ จะได้ค่าคอมมิชชั่นผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม ถือว่าเป็นรายได้เสริมในอีกช่องทางหนึ่งของเราเลยนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผม หากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ ห้าร้อย บาทนะผม สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะครับ ถือว่าดีมากๆนะผม เพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ต่างๆ และยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับ ตอนนี้ผมว่ายอดไลค์ของเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผม ก็ต้องไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้สี่ไลค์นะผม ก็ไม่ต้องตกใจกด refresh ด้วยหนึ่งทีนะครับ ยังไม่เพิ่มนะผม ก็อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผม เอาเว็บไซต์เขาก็รันตามคิวให้กับเรานะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ครับผม หลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ยอด อ่า ถูกใจยอดไลค์ของผมก็เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถือว่ารวดเร็วเลยนะครับผม รอไม่นานมากเลยนะผม ไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับ ยอด อ่า ถูกใจยอดไลค์ของเราก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยเลย ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ที่ผมพาทำนะผมก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมที่ อ่า อย่างเช่นใน Facebook นะผม YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผม เพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผม ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ